คลีโอคอฟฟี่ คลีโอคอฟฟี่ เหมาะสำหรับสุภาพสตรีที่มีปัญหาสุขภาพ สุภาพสตรีที่มีประจำเดือนมาไม่ปกติ ปวดประจำเดือน ปวดหลังปวดเอว มีอาการตกขาวและกลิ่นไม่พึงประสงค์ คลีโอคอฟฟี่ช่วยท่านได้ กาแฟคลีโอคอฟฟี่เหมาะสำหรับสุภาพสตรี ช่วยป้องกันมะเร็งเต้านม ป้องกันมะเร็งปากมดลูก สะอาดภายในสดใสภายนอกต้องคลีโอคอฟฟี่ ช่วยทำให้ผิวพรรณสดใส กระดูกแข็งแรง มีส่วนผสมของสมุนไพรโกฐเซียง ตังเซียม ดอกคำฝอย ช่วยทำให้สุภาพสตรีผิวพรรณสดใสเปล่งปลั่ง มีน้ำมีนวล หุ่นกระชับ สุขภาพร่างกายแข็งแรง มีไตรแคลเซียมฟอสเฟตทำให้กระดูกแข็งแรง คลีโอคอฟฟี่ ชงง่าย ละลายไว ดื่มง่าย รสชาติกลมกล่อม คลีโอคอฟฟี่ สุภาพสตรีทุกท่านต้องลองนะคะ สามารถกดสั่งซื้อที่ลิงก์สินค้าได้เลยค่ะ ที่ร้านดาวสตาร์ช็อป ยินดีให้บริการทุกท่าน คลีโอคอฟฟี่ คลีโอคอฟฟี่ สะอาดภายในสวยใสภายนอก ต้องคลีโอคอฟฟี่ มีโปรตีนจากธัญพืช ทำให้ดื่มแล้วรู้สึกอิ่มนานไม่หิวง่าย น้ำตาลน้อยเหมาะสำหรับท่านที่กำลังควบคุมน้ำหนัก หรือท่านที่ควบคุมระดับน้ำตาลในเลือด ดื่มอร่อยรสชาติกลมกล่อมและดีต่อสุขภาพด้วยค่ะ กดสั่งซื้อสินค้าที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะคะ ชอบกดไลค์ถูกใจกดแชร์ฝากกดติดตามร้านดาวสตาร์ช็อปด้วยนะคะ ยินดีบริการค่ะ